เรื่องมันเริ่มบานปลายขึ้นมาเมื่ออยู่ๆฝ่ายไทยประกาศระงับการปฏิบัติตามปฏิญญาร่วม ซึ่งในวงการทูตนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ
ครับ ถือว่าแรงมาก
มันไม่ใช่แค่การประท้วงธรรมดา แต่มันคือการส่งสัญญาณว่าความสัมพันธ์กำลังเข้าสู่จุดที่เอ่อเปราะบางอย่างยิ่ง คำถามคือ อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้สถานการณ์มาถึงจุดนี้ได้
ซึ่งคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ห้องประชุมหรูๆในเมืองหลวงเลยครับ แต่มันย้อนกลับไปที่เหตุการณ์เล็กๆสองเหตุการณ์ที่ชายแดน ที่ดูเผินๆเหมือนการกระทบกระทั่งกันทั่วไป
แต่กลับกลายเป็นชนวนของสงครามอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ครับ สงครามที่ดุเดือดไม่แพ้กันเลย
วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดน ไทย กัมพูชา ที่การต่อสู้มันไม่ได้วัดกันที่จำนวนกระสุน แต่วัดกันที่ว่าเรื่องเล่าของใครจะน่าเชื่อถือกว่ากันในเวทีโลก
อืม
โดยเราจะดูข้อมูลจากแถลงการณ์ของโฆษกกองทัพบกไทย ที่รายงานผ่านสื่อหลังผู้จัดการออนไลน์ แต่เพื่อให้เห็นภาพครบทุกมิติ เราจะลองเอาข้อมูลนี้ไปเทียบกับรายงานจากฝั่งกัมพูชา และสื่อต่างประเทศในช่วงเวลาเดียวกันด้วย
ดีเลยครับ เพื่อจะได้แกะรอยว่า ความจริงในสมรภูมิข้อมูลข่าวสารหน้าตาเป็นยังไงกันแน่
เป้าหมายของเราก็คือการทำความเข้าใจกลยุทธ์ของแต่ละฝ่าย ว่าเขาใช้เครื่องมืออะไรในการสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง แล้วก็ทำลายความน่าเชื่อถือของอีกฝ่าย
ครับผม มันคือการต่อสู้ที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวพาดหัวเยอะเลย
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแตกหักเลยดีกว่า คือเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดที่ห้วยตะมาเรียจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน
ครับ
เพราะดูเหมือนว่านี่จะเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงจนนำไปสู่การตัดสินใจทางการทูตครั้งสำคัญเลย
ใช่ครับ เพราะมันเป็นเรื่องความเป็นความตายเลยนะ เรื่องเล่าจากสองฝั่งในกรณีนี้แตกต่างกันคนละขั้วเลยจริง ๆ
ค่ะ
ถ้าเราดูรายงานจากฝั่งกัมพูชาในช่วงนั้นนะครับ เขาจะนำเสนอภาพที่น่าเห็นใจมาก คือบอกว่านี่เป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้า
อุบัติเหตุ
ใช่ครับ ทหารไทยโชคร้ายไปเหยียบเอาทุ่นระเบิดเก่า ที่ตกค้างมาจากสมัยสงครามกลางเมืองเมื่อหลายสิบปีก่อน
อ๋อ
และที่สำคัญคือจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในเขตแดนของกัมพูชาด้วยซ้ำ
โห
พอเล่าแบบนี้ภาพมันออกมาเลยนะว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิด เป็นมรดกจากสงครามที่น่าเศร้า
ใช่ แล้วก็อาจจะบอกเป็นนัยๆว่า ไทยล้ำแดนเข้าไปเองด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ เป็นการลดทอนความรับผิดชอบของฝ่ายกัมพูชาไปได้เยอะมาก เป็นเรื่องเล่าที่สมบูรณ์ในตัวเอง มีความน่าเห็นใจ แล้วก็ปัดความรับผิดชอบไปพร้อม ๆ กัน
ค่ะ
แต่ทีนี้พอเราหันกลับมาดูแถลงการณ์ของฝ่ายไทยที่ออกมาโต้แย้งนี่สิครับ มันเหมือนหนังคนละม้วนเลย
คนละม้วนเลยเหรอคะ
ครับ ฝ่ายไทยไม่ได้แค่ปฏิเสธ แต่เขาทำในสิ่งที่น่าสนใจมาก คือการเชิญคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน หรือ เอ โอ ที เข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุด้วยกันเลย
อ๋อ เหมือนกับจะบอกว่า อย่าเพิ่งเชื่อคำพูดเรา แต่มาดูหลักฐานด้วยกันเลยดีกว่า
ใช่ครับ
ซึ่งนี่เป็นการเดินเกมที่เสี่ยงเหมือนกันนะ
เสี่ยงมากครับ แต่ผลที่เขาอ้างว่าเจอ มันพลิกเรื่องราวไปทั้งหมดเลย ประเด็นแรกที่ฝ่ายไทยชูขึ้นมาคือ ชนิดของทุ่นระเบิด
ค่ะ
ผลการตรวจสอบที่อ้างว่าทำร่วมกับ เอ โอ ที บอกว่านี่ไม่ใช่ของเก่า แต่เป็นทุ่นระเบิดใหม่เอี่ยมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่คำว่าเก่ากับใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนความหมายไปคนละเรื่องเลยนะคะ
คนละเรื่องเลยครับ
จากมรดกสงครามที่น่าเศร้า กลายเป็นการกระทำที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลย
จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ เพราะมันนำไปสู่หลักฐานชิ้นที่สองที่ฝ่ายไทยยกมาคือ ลักษณะการวาง
ลักษณะการวาง
ครับ เขาบอกว่าไม่ได้เจอแค่ทุ่นเดียวโดดๆ แต่เจอวางเป็นกลุ่มจำนวนหลายทุ่น
อืม
ในลักษณะที่เป็นรูปแบบทางยุทธวิธี ซึ่งมันบ่งชี้เจตนาชัดเจนว่า นี่คือการวางกับดัก ไม่ใช่ของเก่าที่บังเอิญหลงเหลืออยู่
ภาพจากอุบัติเหตุมันหายไปหมดเลย กลายเป็นภาพของการจงใจดักสังหารแทน
ใช่ครับ และหมัดสุดท้ายที่ฝ่ายไทยใช้ปิดเกมในเรื่องเล่าของตัวเองคือตำแหน่งที่เกิดเหตุครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้แค่พูดลอยๆ แต่ยืนยันอย่างหนักแน่น โดยอ้างอิงผลการตรวจสอบพิกัดร่วมกับ เอ โอ ที ว่า จุดที่ทหารเหยียบ และจุดที่พบทุ่นระเบิดทั้งหมดนั้น
อยู่ใน
อยู่ในเขตแดนไทยชัดเจน
โห พอเอาสามอย่างมารวมกัน คือทุ่นระเบิดใหม่ วางเป็นกลุ่ม แล้วก็อยู่ในดินแดนไทย ความหมายมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
ครับ
จากอุบัติเหตุที่น่าเศร้าใจ มันกลายเป็นการลอบวางระเบิดในดินแดนอธิปไตยของอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งมันคือการกระทำที่เป็นปรปักษ์อย่างรุนแรงมาก
มันคือการยกระดับความขัดแย้งไปสุดเพดานเลยครับ ในมุมมองของไทยนี่ไม่ใช่การกระทบกระทั่ง แต่เป็นการกระทำที่ก้าวร้าว และท้าทายอธิปไตยโดยตรง
อืม
และนั่นคือเหตุผลที่นำไปสู่การตอบโต้ทางการทูตที่รุนแรง อย่างการระงับปฏิญญาร่วม เพื่อส่งสัญญาณว่าเรื่องนี้ยอมรับไม่ได้จริง ๆ
แต่เดี๋ยวนะคะ การที่ฝ่ายไทยเอา เอ โอ ที เข้ามาเนี่ย มันไม่เป็นดาบสองคมเหรอ คือถ้าผลการตรวจสอบออกมาไม่ตรงกับที่ไทยคาดหวัง หรือออกมาคลุมเครือ สถานการณ์มันจะพลิกกลับมาทำร้ายฝั่งไทยเองเลยใช่ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันคือความเสี่ยงสูงสุดของการใช้กลยุทธ์นี้เลยครับ
ค่ะ
ถ้าหลักฐานไม่ชัดเจนพอ หรือถ้า เอ โอ ที ตีความต่างออกไป ความน่าเชื่อถือของไทยจะพังทลายลงทันที
แล้วจะกลายเป็นฝ่ายที่ถูกกล่าวหาว่าพยายามสร้างเรื่องเสียเอง
ใช่ครับ แต่การที่ไทยกล้าเดินเกมนี้ แสดงว่าเขาต้องมั่นใจในหลักฐานของตัวเองมากๆ หรืออย่างน้อยก็มั่นใจว่าจะสามารถนำเสนอหลักฐานให้ เอ โอ ที เชื่อได้
อืม แสดงว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันลงลึกไปถึงการพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์กันเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วเรื่องราวมันยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อเราเอาเหตุการณ์นี้ไปวางคู่กับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นห่างกันแค่สองวัน
ครับ
คือเหตุยิงปะทะที่บ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้วในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน
ใช่ครับ ถ้าเหตุการณ์ทุ่นระเบิด คือการกล่าวหาเรื่องการกระทำที่ลอบกัด เหตุการณ์ยิงปะทะนี่คือการกล่าวหาเรื่องการกระทำที่โจ่งแจ้งเลย
ค่ะ
เรื่องเล่าจากฝั่งกัมพูชาที่ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วคือทหารไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงเข้าไปในหมู่บ้านพลเรือน โดยไม่มีการยั่วยุใด ๆ ทั้งสิ้น
ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ทรงพลังมากในเวทีระหว่างประเทศนะคำว่าโจมตีพลเรือน นี่เป็นคำที่ไม่มีใครอยากได้ยิน และสามารถเรียกเสียงประณามได้ทันทีเลย
แน่นอนครับ มันสร้างภาพของทหารไทยในฐานะผู้รุกรานที่โหดร้าย แต่เรื่องเล่าจากฝั่งไทยก็ตามมาติดๆ
แล้วก็เป็นอีกครั้งที่กลับตาลปัตรอย่างสิ้นเชิง
ใช่เลยครับ กองทัพบกไทยแถลงว่าไม่ใช่เลย กัมพูชาต่างหากที่เป็นฝ่ายเริ่มยิงใส่จุดเฝ้าตรวจของไทยก่อน
อ้าว
และที่ไทยยิงกลับไปนะ่ะไม่ใช่การโจมตี แต่เป็นการยิงเตือนกลับไปตามกฎการใช้กำลังเพื่อป้องกันตัวเท่านั้น
แล้วฝ่ายไทยใช้กลยุทธ์อะไรมาสู้กับเรื่องเล่าที่ทรงพลังขนาดนั้นคะ การปฏิเสธเฉยๆ คงไม่พอแน่
เขาใช้กลยุทธ์เดิมเป๊ะๆเลยครับ คือมาดูหลักฐานด้วยกัน
อ๋อ เชิญ เอ โอ ที อีกแล้ว
ครับ เชิญ เอ โอ ที ลงพื้นที่อีกครั้ง แล้วพยายามวาดภาพให้ผู้สังเกตการเห็นด้วยตาตัวเอง ประเด็นแรกคือทิศทางการยิง
ค่ะ
ไทยยืนยันว่าวิถีกระสุนที่ยิงเตือนกลับไป มันพุ่งมาอย่างพุ่มไม้ที่คาดว่าเป็นจุดที่กระสุนของอีกฝ่ายยิงมา
ไม่ได้เข้าไปในเขตชุมชน
ไม่ได้เฉียดเข้าไปในเขตชุมชน หรือบ้านเรือนของประชาชนแม้แต่น้อยครับ
แล้วเขาพิสูจน์ได้ยังไงคะ
เขาไม่ได้แค่พูด แต่พยายามแสดงให้เห็นร่องรอยเลย
อืม
ภาพที่ฝ่ายไทยพยายามสร้างคือ ให้ผู้สังเกตการไปเห็นรอยกระสุนด้วยตาตัวเอง ไม่ใช่รอยบนฝาบ้านคน แต่เป็นรอยที่ฝังอยู่ในกระสอบทรายของบังเกอร์ฝั่งไทย และที่สะเก็ดไม้บนต้นไม้ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้าน
เพื่อพิสูจน์ว่า หนึ่ง เราถูกยิงมาก่อนจริง และ สอง เรายิงตอบโต้ไปยังจุดที่ไม่มีพลเรือนอยู่
ถูกต้องครับ และประเด็นสุดท้ายที่เขาชี้แจงคือ การยุติการยิง คือพอเสียงปืนจากฝั่งกัมพูชาเงียบไป ฝ่ายไทยก็หยุดยิงทันที
เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้ต้องการเลียวสถานการณ์ แต่ทำไปเพื่อป้องกันตัวเท่านั้น
ใช่ครับ
พอฟังแบบนี้เราจะเห็น pattern ที่ชัดเจนมากเลยนะ ในทั้งสองกรณีไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุ่นระเบิดหรือเรื่องยิงปะทะ
ครับ
กลยุทธ์ของไทยคือการพยายามเปลี่ยนสนามรบจากสนามของคำกล่าวอ้าง มาเป็นสนามของหลักฐานที่จับต้องได้ โดยมีคนกลางอย่าง เอ โอ ที เป็นกรรมการ แล้วพอเราเห็นภาพจากสองฝั่งที่มันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงแบบนี้ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามเลยว่า สิ่งที่เรากำลังมองอยู่นี่ มันคืออะไรกันแน่
ครับ
มันเป็นแค่ความขัดแย้งตามแนวชายแดนธรรมดาธรรมดา หรือมันมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้น
มันใหญ่กว่านั้นเยอะครับ สิ่งที่เรากำลังเห็นคือ สงครามข้อมูลข่าวสาร หรือ information warfare อย่างเต็มรูปแบบ
Information warfare.
ครับ คำว่า information warfare ในที่นี้ไม่ใช่แค่การโฆษณาชวนเชื่อ หรือการทำ พี อาร์ ทั่วไปนะครับ แต่มันคือการปฏิบัติการอย่างเป็นระบบ เพื่อควบคุมพื้นที่ข้อมูลทั้งหมด
ทั้งการปล่อยข่าวสารของตัวเองให้เร็วและทรงพลังที่สุด
ใช่ครับ และก็การสกัดกั้น หรือลดทอนความน่าเชื่อถือของข่าวสารจากฝ่ายตรงข้าม และที่สำคัญคือการทำลายความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลอีกฝ่ายไปพร้อม ๆ กัน
เหมือนกับว่าเป้าหมายไม่ใช่แค่การเอาชนะในการปะทะแต่ละครั้ง แต่คือการควบคุมเรื่องเล่าทั้งหมดที่เกี่ยวกับความขัดแย้งนี้เลย
ใช่ครับ ชัยชนะในยุคนี้ได้ไม่ได้วัดกันแค่ในสนามรบจริง แต่วัดกันที่ว่าเรื่องเล่าของใครจะได้รับการยอมรับจากประชาคมโลกมากกว่ากัน
อืม
และสิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ ในเคสนี้ ไม่ใช่แค่การที่ทั้งสองฝ่ายโต้แย้งกัน แต่คืออาวุธที่พวกเขาเลือกใช้สู้กันในยุคดิจิทัล
หมายความว่ายังไงคะ
คือในยุคที่เต็มไปด้วยข่าวปลอม deepfake หรือข้อมูลที่บิดเบือนได้ง่ายบนโลกออนไลน์ ทั้งสองฝ่ายกลับเลือกที่จะย้อนกลับไปใช้อาวุธที่ดูจะโบราณที่สุด
ก็คือ
หลักฐานทางกายภาพที่จับต้องได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนทุ่นระเบิด ร่องรอยกระสุน หรือพิกัดบนแผนที่
แล้วก็ลากเอาบุคคลที่สามที่เป็นกลางมาเป็นพยานรู้เห็น
ใช่เลยครับ มันชี้ให้เห็นสัจธรรมอย่างหนึ่งว่า แม้ในสงครามข้อมูลที่ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นเรื่องของเรื่องเล่า แต่สุดท้ายแล้วไพ่ตายที่ทรงพลังที่สุดในการช่วงชิงความน่าเชื่อถือ ก็ยังคงเป็นการมีหลักฐานที่ตรวจสอบได้อยู่ดี
เป็นการต่อสู้กันระหว่างเรื่องเล่าที่ฟังดูดีกับหลักฐานที่พิสูจน์ได้
ถูกต้องครับ ฝ่ายหนึ่งอาจจะเก่งในการสร้างเรื่องเล่าที่กินใจ และเรียกพวกได้เร็ว แต่อีกฝ่ายก็พยายามจะบอกว่าเรื่องเล่าพวกนั้นพังทลายได้ทันที ถ้าเจอกับความจริงที่พิสูจน์ได้
ค่ะ
นี่คือหัวใจของการต่อสู้ครั้งนี้เลย และมันก็ทำให้บทบาทของ เอ โอ ที สำคัญอย่างยิ่งยวด
เพราะพวกเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้สังเกตการณ์แต่กลายเป็นผู้ชี้ขาดความน่าเชื่อถือของเรื่องเล่าทั้งสองฝั่งไปโดยปริยาย
ใช่เลยครับ
สรุปแล้ววันนี้เราได้เจาะลึกความขัดแย้งชายแดนที่มันซับซ้อนกว่าที่คิดนะคะ มันไม่ใช่แค่การปะทะกันทางกายภาพ แต่เป็นการต่อสู้กันด้วยเรื่องเล่าและข้อมูล
ครับผม
ที่แต่ละฝ่ายก็มีกลยุทธ์ที่เฉียบคมในการนำเสนอความจริงในมุมของตัวเองต่อประชาคมโลก ฝ่ายหนึ่งใช้เรื่องเล่าที่ส่งผลกระทบทางอารมณ์สูง ในขณะที่อีกฝ่ายพยายามใช้ความโปร่งใส และหลักฐานเชิงประจักษ์เข้าสู้
และประเด็นที่น่าสนใจคือการต่อสู้ครั้งนี้อาจจะไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อให้โลกตัดสินว่าใครถูกหรือใครผิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
อ๋อ แล้วเป้าหมายคืออะไรคะ
อาจจะมีเป้าหมายแค่เพื่อสร้างความกังขาในเรื่องเล่าของอีกฝ่ายให้ได้มากที่สุดก็พอแล้ว ในสงครามข้อมูลบางครั้ง แค่ทำให้คนไม่แน่ใจว่าควรจะเชื่อใคร ก็ถือเป็นชัยชนะในระดับหนึ่งแล้ว
อ๋อ
เพราะมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเดินเกมในเวทีโลกได้อย่างสะดวก
จริงด้วยค่ะ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกัน ซึ่งเราพยายามมองจากหลายมุมที่สุดเท่าที่ทำได้ มันก็ทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ
ครับ
คือเราได้เห็นแล้วว่าทั้งสองฝ่ายพยายามอย่างยิ่งที่จะสร้างเรื่องเล่าเพื่อโน้มน้าวคนนอก หรือประชาคมระหว่างประเทศ
อืม
แต่มันทำให้เกิดคำถามตามมาว่า แล้วเรื่องเล่าเดียวกันนี้ถูกนำไปใช้เพื่อสื่อสารกับคนในประเทศของตัวเองยังไง
น่าสนใจมากครับ
และระหว่างการต่อสู้เพื่อเอาชนะใจคนนอก กับการรักษาความเชื่อมั่นของคนใน ท้ายที่สุดแล้ว สมรภูมิไหนที่สำคัญกว่ากันสำหรับผู้นำของทั้งสองประเทศ